นี่คือสิ่งที่คุณได้รับ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ประกาศด้วยท่าทีดูถูกขณะเสิร์ฟอาหารธรรมดาให้ผู้โดยสารที่นั่ง 3-4 ในขณะที่เสิร์ฟอาหารพรีเมียมให้นักเดินทางชายเธอไม่รู้เลยว่าผู้โดยสารคนนี้คือ CEO ผู้มีอิทธิพลหลายชั่วโมงต่อมาเมื่อถึงจุดหมาย CEO คนนั้นโทรศัพท์เพียงสายเดียวไล่ลูกเรือทั้งหมดออกทันทีขณะนั้นเองพนักงานทุกคนได้เรียนรู้ผลที่ตามมาจากการตัดสินผู้หญิงที่แต่งกายสุภาพผิด คามิล ฟอเรสเตอร์ปรับเสื้อสูทของเธอขณะที่รถส่วนตัวเข้าใกล้ประตูที่สนามบินโอแฮชิคาโกในวัย 45 ปี ทอได้เชี่ยวชาญศิลปการอยู่อย่างไม่เด่นชัดแม้จะดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Forrester Technology หนึ่งในบริษัทที่เติบโตเร็วที่สุดในอเมริกาการเดินทางไปนิวยอร์กครั้งนี้จะนำมาก่อนการเปิดเผยที่สำคัญที่สุดในอาชีพของเธอการซื้อคู่แข่งหลักของพวกเขาธุรกรรม 2.8 พันล้านดอลลาร์ที่จะเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมนี่เอกสารของคุณคุณฟอเรสเตอร์ผู้ช่วยของเธอกล่าวพร้อมส่งโฟลเดอร์เรียบให้อย่าลืมว่าคณะกรรมการรอคุณที่ JFK ตอนบ่าย 3 โมงคามิลพยักหน้ารับใส่โฟลเดอร์ในกระเป๋าเอกสารขอบคุณเดวิดเจอกันพร นี้ขณะที่คนขับรถช่วยยกกระเป๋าคามิลมองโทรศัพท์มือถืออีกครั้งข้อความจากโฮเวิร์ดริชาร์ดสัน CEO ของ Meridian Airlines ยืนยันการพบประทานอาหารเย็นสายการบินของเขาให้บริการเดินทางสุดพิเศษแก่ผู้บริหารของบริษัทเธอมาหลายปี ธุรกิจของเธอมีมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ต่อปี หุ้นส่วนทางธุรกิจเป็นประโยชน์ต่อทั้งสององค์กรแม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยพบหน้ากันภายในอาคารสนามบินคามิลเลี่ยงจุดตรวจความปลอดภัยมาตรฐานเดินไปทางทางเข้าลำดับความสำคัญเจ้าหน้าที่แทบจะไม่ได้ดูตั๋วและบัตรประชาชนก่อนอนุญาตให้ผ่านขอให้เดินทาง ปลอดภัยคุณผู้หญิงเขากล่าวโดยอัตโนมัติมองไปที่ผู้โดยสารคนต่อไปแล้วคามิลคุ้นเคยกับความเมินเฉยที่สุภาพนี้ในช่วงต้นอาชีพมันเป็นสิ่งที่รบกวนใจเธอว่าผู้บริหารชายในชุดสูทได้รับความเคารพทันที ขณะที่เธอต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันเธอเกือบจะเห็นคุณค่าของการไม่เป็นที่รู้จัก มันทำให้เธอสังเกตพฤติกรรมที่แท้จริงของคนเมื่อพวกเขาคิดว่าไม่มีใครสำคัญมองดู ห้องรอพิเศษเต็มไปด้วยนักธุรกิจโดยทั่วไป ชาย สุภาพสตรีในสูทสั่งตัดเต็มพื้นที่เสียงมั่นใจของพวกเขาก้องไปทั่วห้องขณะพูดคุยเกี่ยวกับแนวโน้มทางการเงินและกิจกรรมนันทนาการผู้หญิงหลายคนในเสื้อผ้าธุรกิจนั่งอยู่ใกล้ๆบางคนแสดงความมั่นใจที่ดังเช่นเดียวกันคนอื่นๆทำงานกับคอมพิวเตอร์อย่างเงียบๆคามิลเลือกที่นั่งเป็นส่วนตัวขอน้ำแร่ก่อนตรวจสอบเอกสารการซื้อต้องการการตรวจสอบครั้งสุดท้ายก่อนการเปิดเผยวันพรุ่งนี้เธอหมกมุ่นกับงานจนเกือบพลาดประกาศขึ้นเครื่องเมื่อเข้าใกล้ประตูขึ้นเครื่องคามิลสังเกต เจ้าหน้าที่ต้อนรับผู้เดินทาง หัวหน้าแอร์โฮสเตสผู้หญิงผมบลอนด์ยิ้มไร้ที่ติกำลังพูดคุยอย่างกระตือรือร้นกับผู้บริหารสูงอายุในสูทสีดำคุณปีเตอร์สันดีใจที่ได้เจอคุณอีกครั้ง เราได้เตรียมวิสกี้ที่คุณชอบไว้แล้วแอร์โฮสเตสอุทานเมื่อถึงตาคามิลแอร์โฮสเตสคนเดียวกันลินเซตามป้ายชื่อให้การรับรองสั้นๆขอดูบัตรขึ้นเครื่องได้ไหมลินเซถามรอยยิ้มที่เป็นมิตรเปลี่ยนเป็นความเป็นมืออาชีพแบบเครื่องจักรคามิลแสดงตั๋วชั้นหนึ่งลินเซประมวลผลแล้วส่งกลับโดยไม่สบตาที่นั่ง 3-4 เธอประกาศมองผู้โดยสารคนต่อไปแล้วลงทางเดินไหน ประทางขวาบนเครื่องบินคามิลวางกระเป๋าถือ และนั่งที่หน้าต่างชั้นหนึ่งเริ่มมีผู้โดยสารตามปกติ ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายวัย50และ60มีผู้บริหารหนุ่มผสมอยู่บ้าง เธอสังเกตว่าผู้เดินทางชายแต่ละคนได้รับการต้อนรับเป็นรายบุคคลจากลูกเรือ สวัสดีตอนเช้าคุณเรโนยินดีต้อนรับกลับมาให้ฉันเสิร์ฟแชมเปญให้ไหม คุณเพียรเราไม่ได้เจอคุณมานานแล้ว เที่ยวลอนดอน เป็นยังไงบ้าง คามิลสังเกตทุกอย่างด้วยความหลงใหลอย่างเงียบๆ ไม่มีใครเสิร์ฟเครื่องดื่มก่อนออกเดินทางให้เธอ แม้ว่าบันทึก Meridian Airlines ของเธอจะแสดงให้เห็นว่าเธอเป็นสมาชิก Platinum Elite ที่เดินทางกว่า 100,000 ไมล์ในปีที่ผ่านมาเพียงอย่างเดียว เมื่อผู้โดยสารคนสุดท้ายขึ้นมาชายสูงในสูทสีเทาเข้ามาที่แถวของเธอ ที่นั่ง 3D เขากล่าว ด้วยรอยยิ้มที่ซ้อมมาชี้ไปที่ตำแหน่งข้างทางเดินข้างเธอ ดูเหมือนเราจะนั่งด้วยกันวันนี้ โจนาธานเพียรจากกระดุมข้อมือที่มีชื่อที่มองเห็นใต้แขนเสื้อนั่งลงข้างเธอทำท่าเรียกสมาชิกลูกเรือที่ผ่านไปทันที ลินเซดีใจที่ได้เจอคุณอีก ครั้ง เขาเรียกเหมือนกับว่าพวกเขาเป็นคนรู้จักกันมานาน คามิลกลับไปอ่านเอกสารเตรียมตัวอย่างมีจิตสำนึกสำหรับสิ่งที่ประสบการณ์ของเธอแนะนำว่าจะเป็นการ เดินทางที่เผยให้เห็นแม้ว่าจะไม่ใช่ในลักษณะที่ลูกเรืออาจคาดหวัง การนำเสนอความปลอดภัย จบลงขณะที่เครื่องบินออกจากอาคารผู้โดยสารคามิลเก็บเอกสารแล้ว ตอนนี้สังเกต ปฏิสัมพันธ์ที่ละเอียดอ่อนภายในห้องโดยสาร ด้วยสมาธิที่มีประสบการณ์ลินเซ และลูกเรืออีกคนเดินผ่านชั้นหนึ่งให้ผ้าขนหนูร้อนแก่ผู้เดินทาง นี่สำหรับคุณคุณเพียรลินเซประกาศเสิร์ฟผ้าขนหนูร้อนด้วยพิธีรีตอง ระวังนะร้อนมาก เมื่อมาถึงคามิลเธอเพียงวางผ้าขนหนูบนถาดอาหารโดยไม่พูดอะไรหันไปที่แถวถัดไปแล้ว คามิลทำความสะอาด ดมือด้วยความรอบคอบเฝ้าดูขณะที่ลินเซสนทนาอย่างสบายๆกับผู้บริหารข้ามทางเดินไม่ใช่ว่าคามิลต้องการความสนใจพิเศษ แต่เป็นความแตกต่างที่ชัดเจนในมารยาทพื้นฐานที่ดึงดูดความสนใจของเธอ เมื่อเครื่องบินถึงความสูงในการบินบริการอาหารเริ่มต้นขึ้นลินเซเข้าหาแถวแรก พร้อมแท็บเล็ต สวัสดีตอนเช้าท่านสุภาพบุรุษอาหารกลางวันวันนี้รวมถึงปลาแซลมอนย่างกับควินัวแซนด์วิชเนื้อแองกัสพรีเมียมหือแรปไก่สำหรับผู้ชอบอาหารอร่อย เครื่องดื่มอะไรให้ฉันเสิร์ฟคุณ คามิลฟังขณะที่แอร์โฮสเตสดำเนินผ่านห้องโดยสารรักษา ท่าทีที่เป็นมิตรและรอบคอบกับผู้เดินทางชายทุกคนชายข้างเธอโจนาธานสั่งแซนด์วิชเนื้อกับวิสกี้เย็นได้รับการตอบสนอง ตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมคุณเพียรเมื่อลินเซมาถึงคามิลในที่สุดท่าทีของเธอเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดไม่ยิ้มไม่สบตาแค่มีประสิทธิภาพ คุณต้องการอะไร เธอถามด้วยเสียงไร้อารมณ์ ช่วยอธิบายตัวเลือกอาหารกลางวันได้ไหม คามิลถามอย่างสุภาพ ใบหน้าลินเซเครียดขึ้นเล็กน้อย เราเหลือแซนด์วิชหรือแรปคามิลยกคิ้ว ฉันเชื่อว่ายังมีปลาแซลมอนและเนื้อด้วย ของเหล่านั้นถูกจำกัด ลินเซ ตอบอย่างเฉียบแหลม เราขายหมดแล้ว จากมุมตาคามิลเห็นแอร์โฮสเตสเสิร์ฟอาหารปลาแซลมอนให้ผู้โดยสารชายที่ขึ้นเครื่องหลังจากเธอจดบันทึกในใจแต่เงียบ ฉันขอแรปกับน้ำอัดลม เราจะนำมาให้เร็ว ฮาฮานี้ ลินเซกล่าวจากไปโดยไม่รับรู้ โจนาธานโน้มตัวเข้าหาเธอเล็กน้อย ประสบการณ์แรกในชั้นหนึ่งใช่ไหม เขาถามด้วยท่าทีเป็นกันเองแต่ค่อนข้างดูถูก ไม่เชิง คามิลตอบด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย ฉันเดินทางสม่ำเสมอ นี่คือคำแนะนำสำหรับการเดินทางในอนาคต จองอาหารโคเชอร์ล่วงหน้ามันดีกว่าตัวเลือกปกติอย่างสม่ำเสมอ และพวกเขาไม่สามารถหมดสต็อกได้ เพราะได้สั่งล่วงหน้าแล้ว คามิลพยักหน้าอย่างสุภาพ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ เมื่อเครื่องดื่มถูกแจกจ่ายคามิลสังเกตว่าโจนาธานได้รับวิสกี้ในแก้วคริสตัลพร้อมป้ายพรีเมียมที่มองเห็นบนขวด ขณะที่น้ำอัดลมของเธอมาในภาชนะพลาสติก โดยไม่มีมะนาวตกแต่งแตกต่างจากเครื่องดื่มอื่นๆ ที่เธอเห็นถูกเสิร์ฟชายข้างขวาของเธอผู้บริหารสูงอายุที่ขึ้นเครื่องคนสุดท้าย ไม่เพียงได้รับเบอร์บอนที่ขอ เท่านั้นแต่ยังได้ถั่วร้อนและการเยี่ยมเยือนส่วนตัวจากหัวหน้าแอร์โฮสเตส เมื่ออาหารถูกเสิร์ฟความแตกต่างชัดเจนขึ้นถาดของโจนาธานแสดงแซนด์วิชเนื้อบนจานเซรามิกที่ตกแต่งด้วยไมโครกรีนและเสิร์ฟพร้อมเฟรนช์ฟรายปรุงรสทรัฟเฟิลผ้าเช็ดปากผ้าและอุปกรณ์โลหะครบชุด ลินเซวางถาดของคามิลข้างหน้าเธอแทบจะไม่มองเลยแทนที่จะเป็นแรปที่เธอสั่งมีแซนด์วิชไก่งวงธรรมดาบนจานกระดาษพร้อมถุงมันฝรั่งทอดอุปกรณ์พลาสติกถูกห่อในผ้าเช็ดปากบางๆ นี่ไม่ใช่ที่ฉันสั่ง คามิลสังเกตอย่างสงบ ลินเซให้รอยยิ้มสั้นๆบังคับกับ เธอ เราหมดแรปเช่นกัน อาหารนี้เหมาะสำหรับคุณแล้ว เธอดำเนินต่อก่อนที่คามิลจะตอบได้ จากที่นั่งข้างหลังเธอคามิลได้ยิน ผู้โดยสารชายได้รับทั้งแรปและตัวเลือกปลาแซลมอนรายการเดียวกันที่ถูกอ้างว่าไม่มี คามิลหยิบโทรศัพท์เปิดแอปพลิเคชันบันทึก และเริ่มพิมพ์อย่างรอบคอบนี่ไม่ใช่ประสบการณ์แรกของเธอกับการปฏิบัติ เช่นนี้ระหว่างการเดินทางแต่เป็นการที่เห็นได้ชัดที่สุด และในวันนี้ โดยเฉพาะกับสายการบินนี้ โดยเฉพาะเวลานี้สำคัญเป็นพิเศษ คามิลเปิดแซนด์วิชอย่างช้าๆรักษาการปรากฏที่สงบแม้จะถูกดูหมิ่นอย่างชัด ดาเจนขนมปังค่อนข้างแห้ง เครื่องในน้อยไม่เหมือนอาหารอร่อยที่เสิร์ฟใกล้ๆขณะที่เธอกัดเล็กน้อยเธอดูลินเซให้ความเอาใจใส่พิเศษแก่โจนาธานแซนด์วิชเป็นยังไงคุณเพียร ให้ฉันเอาวิสกี้อีกแก้วมาใหม่เยี่ยมตามปกติลินเซเขาตอบและใช่อีกแก้วจะยอดเยี่ยมลินเซยิ้มอุ่นใจกับเขาก่อนหันหลังให้ไม่เคยรับรู้คามิลข้างเขาดูเหมือนว่ามีกำแพงล่องหนอยู่ระหว่างที่นั่ง 3C และ 3D คามิลดื่มน้ำดำเนินการบันทึกออก อย่างระมัดระวังบนอุปกรณ์ของเธอต่อไป 20 นาที ในบริการอาหารเธอสังเกตลูกเรือรวมตัวใกล้พื้นที่บริการเสียงของลินเซดังพอที่เธอจะได้ยินชิ้นส่วน มักจะหาข้อติดไม่ควรอยู่ในส่วนนี้อยู่แล้ว การมองอย่างรวดเร็วเผยให้เห็นลินเซชี้ไปทางทิศทางของเธอขณะกระซิบกับลูกเรืออีกคนลูกเรือคนอื่นมองมาแล้วรีบหันหน้าหนีเมื่อรู้ว่าคามิลกำลังดูโจนาธานเริ่มพูดคุยกับผู้บริหารข้ามทางเดินเสียงของพวกเขาดังอย่างมั่นใจขณะพูดคุยเกี่ยวกับเกมกอล์ฟล่าสุดและข้อตกลงทางธุรกิจคามิลเงียบฟังขณะที่พวกเขาแชร์ข้อมูลติดต่อและนัดพบที่คลับคันทรีสัปดาห์หน้าขอโทษคามิลกล่าวในที่สุดกดปุ่มเรียกไฟเปิดอยู่เกือบ5 นาทีก่อนที่ลินเซจะเข้าหาการแสดงออกของเธอแสดงให้เห็นว่าการขัดจังหวะไม่พึงประสงค์คบ ครับน้ำเสียงของเธอแหลมคมแต่เป็นมืออาชีพแต่ห่างเหินฉันยังไม่ได้ขนมาหวานใดๆคามิลกล่าวอย่างสงบหลังจากเห็นมูสช็อกโกแลตเสิร์ฟให้ผู้โดยสารชั้นหนึ่งคนอื่นรอยยิ้มลินเซเทียมเราหมดแล้วอีกอะไรไหมก่อนที่คามิลจะตอบได้ลินเซก็จากไปแล้วขณะที่เธอทำข้อศอกของเธอตั้งใจชนแก้วน้ำของคามิลทำให้หกข้ามถาดโอ้ ความตกใจของลินเซดูปลอมขอโทษจริงๆสำหรับเรื่องนั้นเธอคว้าผ้าเช็ดปากบางๆและปล่อยลงบนที่หกไม่ได้พยายามทำความสะอาดความเลอะเทอะที่กำลังหยดลงบนกางเกงสีเทาของคามิลแจ้งชัด นะถ้าคุณต้องการอะไรอีกลินเซเพิ่มก่อนเดินจากไป ปล่อยให้คามิลจัดการทำความสะอาดเองโจนาธานมองมาเสนอโชคไม่ดีอย่างดูหมิ่นก่อนกลับไปสนทนาข้ามทางเดินคามิลซับเสื้อผ้าเปียกของเธอเพิ่มรายการอื่นลงในโทรศัพท์เธอเผชิญกับอคติที่ละเอียดอ่อนตลอดอาชีพแต่ไม่เคยชัดเจนขนาดนี้ในฐานะผู้หญิงที่ก้าวขึ้นจากโปรแกรมเมอร์ระดับเริ่มต้นเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เธอพัฒนาความยืดหยุ่นและความคิดเชิงกลยุทธ์ เมื่อหัวหน้าพนักงานเดินผ่านไปหลายนาทีต่อมา คามิลหยุดเขาด้วยท่าทีสุภาพขอโทษขอทราบชื่อได้ไหมชายคน นั้นดูประหลาดใจแต่ตอบอย่างเป็นมืออาชีพเควินแมทธิวคุณผู้หญิงมีปัญหาที่ฉันช่วยได้ไหมไม่ใช่ตอนนี้คุณแมทธิวฉันแค่ต้องการสำหรับฝ่ายของฉันใบหน้าเขาแสดงความสับสนแต่เขาพยักหน้าและดำเนินต่อไปตามทางเดินจากตำแหน่งของเธอคามิลเฮลินเซิร์ฟกาแฟสดให้นักธุรกิจเสนอคุกกี้ช็อกโกแลตที่ปรากฏขึ้นอย่างลึกลับแม้ว่าจะอ้างว่าขนมหวานหมดเมื่อโจนาธานได้รับกาแฟในถ้วยกระเบื้องพร้อมคุกกี้ในจานเล็กลินเซตั้งใจหลีกเลี่ยงการมองไปทางคามิลข้อความชัดเจนผู้เดินทางบางคนสมควรได้รับการบริการพรีเมียมและในการตัดสินของลินเซคามิลไม่ใช่หนึ่งในนั้นคามิลปิดแอปพลิเคชันบันทึกและเปิดอีเมลแทนเธอเขียนข้อความถึงผู้ช่วยเดวิดโปรดรวบรวมรายละเอียดการติดต่อสำนักงานโฮเวิร์ดริชาร์ดสันฉันต้องคุยกับเขาโดยตรงหลังลงจอดระดับความสำคัญเร่งด่วนหลังจากส่งแล้วเธอผ่อนคลายในที่นั่งดูสงบขณะที่จิตใจทำงานผ่านการกระทำที่แท้จริงที่เธอจะดำเนินการเมื่อถึงนิวยอร์ก ส่วนที่เหลือของเที่ยวบินเป็นไปตามรูปแบบเดนนี้ ยอวกันเมื่อบริการเครื่องดื่มกลับมาลินเซจัดการเลี่ยงแถวของคามิลทั้งหมดแม้ว่าเธอจะเสนอวิสกี้อีกแก้ว ให้โจนาธานอย่างมีความสุขเมื่อคามิลใช้ปุ่มเรียกอีกครั้งลูกเรือคนอื่นตอบสนองแม้ว่าท่าทีของเธอจะแนะนำว่าลินเซได้พูดคุยเกี่ยวกับผู้โดยสารที่สร้างปัญหาในที่นั่ง3-4แล้วคามิลขอกาแฟได้รับหลังจากรอนานในแก้วกระดาษอุ่นๆและสีดำ โดยไม่มีนมที่เธอขอแทนที่จะสร้างความสนใจกับความผิดพลาดเธอเพียงบันทึก1 ชั่วโมงก่อนลงจอดพนักงานแจกผ้าขนหนูร้อนเพื่อฟื้นฟูผู้โดยสารเมื่อเขามาถึงคามิลเขาหยอ ดูมองไปทางครัวบินที่ลินเซกำลังสังเกตคุณต้องการผ้าขนหนูร้อนไหมคุณผู้หญิงเขาถามด้วยน้ำเสียงเป็นกลางแต่การแสดงออกไม่แน่ใจใช่ขอด้วยคามิลตอบด้วยรอยยิ้มเล็กหลังจากเขาเดินต่อเธอสังเกตลินเซเข้าหาเขาในครัวบินกระซิบสิ่งที่ทำให้เขามองกลับไปที่คามิลด้วยความระแวงเพิ่มขึ้นโจนาธานหลับข้างเธอวิสกี้ที่ดื่มค้างไว้ยังจับอย่างหลวมๆในมือข้ามทางเดินนักธุรกิจสองคนกำลังหารือเกี่ยวกับการควบรวมกิจการล่าสุดเสียงของพวกเขาดังได้ง่ายคุณได้ยินเรื่อง Forrester Technology หรือไม่คนหนึ่งถาม ข่าวลือว่าพวกเขาจะประกาศการซื้อขนาดใหญ่พรุ่งนี้นั่นคือบริษัทของคามิล ฟอเรสเตอร์เธอสร้างความปั่นป่วนไม่น้อยไม่ใช่สิ่งที่ใครคาดหวังจากเธอเมื่อเธอควบคุม เธอแข็งแกร่งจากที่เข้าใจฉลาดแต่ไม่ยอมรับความไร้ความสามารถคามิลรักษาการแสดงออกเป็นกลางแม้ว่าความสนุกจะปรากฏที่มุมปากของเธอชื่อเสียงของเธอเป็นที่รู้จักในแวดวงธุรกิจแม้ว่าไม่กี่คนจะรู้จักรูปลักษณ์ของเธอเธอตั้งใจรักษาโปรไฟล์ต่ำตลอดอาชีพไม่ค่อยปรากฏใน รูปถ่ายสื่อมวลชนและปฏิเสธโอกาสพูดส่วนใหญ่การไม่เป็นที่รู้จักนี้ได้รับใช้เธอดีทำให้เธอสังเกตพฤติกรรมแท้จริงของคนแทนที่จะเป็นหน้ากากเคารพที่มักนำเสนอต่อผู้บริหารที่รู้จัก เมื่อเครื่องบินเริ่มลงสู่ JFK ลูกเรือเตรียมตัวสำหรับการมาถึงคามิลปิดแล็ปท็อปและเก็บของใช้สบตาลินเซสั้นๆขณะที่แอร์โฮสเตสเดินผ่านลินเซรีบหันหน้าหนีความไม่สบายใจของเธอชัดเจนหลังจากฟังการสนทนาของนักธุรกิจสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ขณะที่เราเริ่มลงสู่สนามบินนานาชาติจอห์น เอฟ เคนเนดีนิวยอร์กโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าเข็มขัดนิรภัยของคุณติดแน่นโต๊ะถาดของคุณเก็บเรียบร้อยและที่นั่งของคุณตั้งตรงการประกาศของกัปตันดำเนินต่อไปขณะที่เครื่องบินลดผ่านเมฆเผยให้เห็นทิวทัศน์เมืองอัน กว้างใหญ่ด้านล่างคามิลจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างทบทวนขั้นตอนที่เธอจะดำเนินการเมื่อลงจอดอย่างมีจิตสำนึกการประกาศการซื้อกิจการกำหนดไว้สำหรับเช้าวันพรุ่งนี้แต่เธอมีเรื่องอื่น ที่ต้องจัดการก่อนเมื่อล้อสัมผัสทางวิ่งแอร์โฮสเตสขอบคุณผู้โดยสารที่เลือกเมริเดียนแอร์ไลน์การแย่งชิงช่องเก็บของด้านบนตามปกติเริ่มต้นทันทีที่สัญญาณเข็มขัดนิรภัยดับแม้จะมีคำขอของลูกเรือให้ผู้โดยสารนั่งประจำที่โจนาธานตื่นกระทันหันเช็คนาฬิกาข้อมือก่อนเก็บของเขาพยักหน้าสั้นๆให้คามิลเมื่อเขายืนไม่ยุ่งกับการลาก่อนเข้าร่วมคอ อิวที่กำลังก่อตัวในทางเดินลินเซเดินผ่านห้องโดยสารขอบคุณผู้โดยสารชายแต่ละคนส่วนตัวที่เลือกเมริเดียนและแสดงความหวังที่จะเจอกันใหม่เร็วๆนี้เมื่อเธอผ่านแถวของคามิลเธอเพียงพยักหน้าเครื่องจักรก่อนดำเนินต่อคามิลยังคงนั่งปล่อยให้ฝูงชนเริ่มแรกคลี่คลายเธอไม่มีเหตุผลที่จะรีบคนขับรถของเธอจะรออยู่แล้วและเธอมีโทรศัพท์ที่ต้องโทรก่อนออกจากสนามบินเธอดูลินเซหัวเราะกับสิ่งที่โจนาธานพูดใกล้ทางออกท่าทีทั้งหมดของแอร์โฮสเตสเปลี่ยนเป็นความเป็นมืออาชีพที่อุ่นใจความสุภาพที่เลือกให้เมื่อห้องโดยสาร ระเกือบว่างเปล่าคามิลในที่สุดลุกขึ้นเก็บกระเป๋าด้วยความแม่นยำไม่รีบร้อนธุรกิจที่แท้จริงของวันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอุโมงค์ขึ้นเครื่องเต็มไปด้วยกิจกรรมขณะที่ผู้โดยสารเดินไปสู่อาคารผู้โดยสารคามิลเดินด้วยจังหวะสบายๆสังเกตลินเซและลูกเรืออื่นๆยืนที่ประตูเครื่องบินเสนอการลาที่อบอุ่นให้ผู้โดยสารที่เลือกเมื่อคามิลเข้าใกล้รอยยิ้มของลินเซจางหายถูกแทนที่ด้วยการแสดงออกเป็นกลางที่แทบจะไม่รับรู้การปรา กฏตัวของเธอขอบคุณที่เดินทางกับเราลินเซพูดโดยอัตโนมัติมองข้ามคามิลไปที่ผู้โดยสารข้างหลังแล้วคามิลหยุดสั้นๆฉันจะแน่ใจว่าจะบันทึกประสบการณ์ของฉันอย่างละเอียดเธอพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่ตาที่เข้มข้นความไม่แน่ใจชั่ววูบข้ามใบหน้าลินเซก่อนที่เธอจะปิดบังด้วยความเฉยเมยแบบมืออาชีพขอให้มีวันที่สุขสันต์คุณผู้หญิงภายในอาคารผู้โดยสารคามิลเลี่ยงฝูงชนที่มุ่งหน้าสู่การเก็บกระเป๋าและเดินไปที่เล้าแพลทินัมเมริเดียนพิเศษ เจ้าหน้าที่ที่ทางเข้าสแกนบัตรขึ้นเครื่องดวงตาเธอเบ อีกกว้างเล็กน้อยเมื่อระบบเน้นสถานะของคามิลคุณฟอเรสเตอร์เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เคารพทันที เราไม่ได้รับแจ้งว่าคุณเดินทางวันนี้โปรดเข้าไปคุณต้องการให้ฉันจัดห้องส่วนตัวไหมนั่นจะเหมาะขอบคุณคามิลตอบสังเกตการเปลี่ยนแปลงทันทีในการปฏิบัติเมื่อสถานะชั้นสูงของเธอถูกระบุอย่างถูกต้องภายในห้องส่วนตัวคามิลวางกระเป๋าลงและหยิบโทรศัพท์เธอโทรหมายเลขจากความจำรอเพียงไม่กี่นาทีก่อนได้รับการตอบเดวิดฉันมาถึงแล้วสำนักงานคุณริชาร์ดสันตอบหรือยังใช่คุณฟอเรสเตอร์เขาค่อนข้างประหลาดใจกับคำขอของ คุณที่จะพบทันทีเขาอยู่ที่ JFK สำหรับการนำเสนอคณะกรรมการและสามารถพบคุณใน 30 นาทียอดเยี่ยมให้เขามาที่ห้องส่วนตัวของเราแพลทินัมห้อง 3 และเดวิดครับให้แน่ใจว่าเขานำรายชื่อลูกเรือและบันทึกการบริการผู้โดยสารจากเที่ยวบินเมริเดียน 1382 จากชิคาโกวันนี้มาด้วยสั่งไปแล้วคุณฟอเรสเตอร์คามิลวางสายและนั่งในเก้าอี้หรูหราทบทวนบันทึกโดยละเอียดจากเที่ยวบินแต่ละกรณีของการปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมถูกบันทึกด้วยความแม่นยำ เวลาคำพูด และการกระทำเฉพาะ 20 นาทีต่อมา การเคาะประตูเบาๆนำหน้าเจ้าหน้า หาที่เล้าคุณฟอเรสเตอร์คุณริชาร์ดสันมาถึงแล้วโฮเวิร์ดริชาร์ดสันเข้าห้องด้วยย่างก้าวมั่นใจของคนที่คุ้นเคยกับการครอบงำความสนใจในวัยกลาง 60 ด้วยผมเงินและสูทที่ไร้ที่ติเขายื่นมือด้วยรอยยิ้มที่ซ้อมมาคุณฟอเรสเตอร์ยินดีที่ได้พบกันในที่สุดต้องบอกว่าคำขอของคุณสำหรับการพบทันทีค่อนข้างไม่คาดคิดคามิลจับมือเขาแน่นขอบคุณที่รองรับฉันคุณริชาร์ดสันโปรดนั่งลง ขณะที่โฮเวิร์ดนั่งลงในเก้าอี้ข้ามหน้าเธอ การแสดงออกของเขาแสดงความอยากรู้อยากเห็นที่สุภาพผสมกับ ความสับสนเล็กน้อยเข้าใจว่าคุณอยู่ในเที่ยวบินชิคาโกนิวยอร์กของเราวันนี้หวังว่าทุกอย่างจะเป็นที่พอใจ ตรงข้ามโดยสิ้นเชิงคามิลตอบอย่างสงบส่งโทรศัพท์ข้ามโต๊ะฉันได้บันทึกรูปแบบของพฤติกรรมการเลือกปฏิบัติจากแอร์โฮสเตสคนหนึ่งของคุณได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้าพนักงานฉันอยากให้คุณตรวจสอบคิ้วของโฮเวิร์ดขมวดเมื่อเขาหยิบโทรศัพท์เลื่อนผ่านบันทึกโดยละเอียดของเธอการแสดงออกของเขาเปลี่ยนจากความสับสนเป็นความกังวลแล้วเป็นความตกใจนี่น่าหนักใจเขากล่าวในที่สุดมองขึ้นฉันรับรองกับคุณ คุณฟอเรสเตอร์นี่ไม่ได้เป็นตัวแทนมาตรฐานการบริการของเมริเดียนฉันหวังว่าจะไม่ใช่คามิลตอบโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่า Forrester Technology เป็นลูกค้าองค์กรรายใหญ่อันดับ2ของบริษัทคุณในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาสัญญาของเรามีมูลค่าประมาณ 22 ล้านดอลลาร์ต่อปีถึงกำหนดต่ออายุเดือนหน้าใบหน้าของโฮเวิร์ดซีดลงอย่างเห็นได้ชัดผมไม่รู้เลยคนน้อยคนเชื่อมโยงชื่อของฉันกับรูปลักษณ์คามิลกล่าวฉันชอบแบบนั้นมันช่วยให้ฉันเห็นว่าเจ้าหน้าที่ของคุณปฏิบัติต่อผู้โดยสารอย่างแท้จริงเมื่อพวกเขาเชื่อว่าไม่มีใครสำคัญมอง ดู เธอสบตาเขาอย่างมั่นคง ตอนนี้คุณริชาร์ดสันฉันอยากหารือเกี่ยวกับวิธีที่คุณวางแผน จะจัดการกับสถานการณ์นี้เพราะฉันรับรองได้ว่ามันจะถูกจัดการไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แล้วส่วนตัวเงียบลงอย่างอึดอัดเมื่อโฮเวิร์ดริชาร์ดสันวางโทรศัพท์ของคามิลกลับลงบนโต๊ะนิ้วของเขาสั่นเล็กน้อยความเป็นจริงของสถานการณ์ได้ลงทะเบียนอย่างชัดเจน ลูกค้าองค์กรที่มีค่าที่สุดคนหนึ่งของเขาถูกพนักงานปฏิบัติอย่างเจตนาไม่เหมาะสม และผลที่ตามมาอาจรุนแรง คุณฟอเรสเตอร์ เขาเริ่มน้ำเสียงของเขาขออภัยอย่างลึกซึ้ง ผมต้องการแสดงความสา มีใจอย่างลึกซึ้งส่วนตัวสำหรับประสบการณ์ของคุณวันนี้นี่ไม่สามารถยอมรับได้โดยสิ้นเชิง ฉันเห็นด้วย คามิลพูดง่ายๆ สิ่งที่ฉันสนใจคือการกระทำไม่ใช่การขอโทษ โฮเวิร์ดพยักหน้าปรับท่าทางตรง แน่นอนผมส่งข้อความให้กับลูกเรือไว้ที่สนามบินแล้ว ผมจะดำเนินการสอบสวนทันที นั่นเป็นจุดเริ่มต้น คามิลตอบเธอเปิดแล็ปท็อปและหันไปหาเขา คุณควรรู้ด้วยว่า Forrester Technology ไม่ใช่บัญชีองค์กรสำคัญเพียงรายเดียวที่ได้ รับผลกระทบจากพฤติกรรมนี้ผู้ช่วยของฉันได้รวบรวมข้อมูลที่แนะนำรูปแบบของข้อร้องเรียนที่คล้ายกันจากผู้บริหารหญิงที่บริษัทอื่นที่มีสัญญากับเมริเดียน ดวงตาของโฮเวิร์ดเบิกกว้างเมื่อเขาสแกนเอกสาร ผมไม่รู้เลยว่านี่เป็นระบบการเลือกปฏิบัติส่วนใหญ่เป็นเช่นนั้น คามิลสังเกต จนกว่าจะมีคนตัดสินใจจัดการกับมัน การเคาะประตูขัดจังหวะพวกเขาเมื่อผู้ช่วยของโฮเวิร์ดเข้าไปพร้อมโฟลเดอร์ รายชื่อลูกเรือและบันทึกการบริการที่คุณขอท่าน โฮเวิร์ดขอบคุณเขาแล้วกางเอกสารบนโต๊ะ ลินเซย์ทอมสันอยู่กับเร ฮามา8 ปีมีบันทึกในไฟล์ของเธอแต่ไม่มีอะไรที่จะกระตุ้นการดำเนินการอย่างเป็นทางการ เพราะข้อร้องเรียนอาจถูกปฏิเสธว่าเป็นเหตุการณ์แยกส่วน คามิลกล่าว นั่นจบลงวันนี้ 40 นาทีต่อมาลินเซย์ทอมสันและหัวหน้าพนักงานเควินแมทธิวยืนในสำนักงานบริหารที่ JFK เผชิญหน้ากับโฮเวิร์ดริชาร์ดสันและคามิลฟอเรสเตอร์ท่าทีมั่นใจของลินเซย์หายไปถูกแทนที่ด้วยความตกใจที่มองเห็นได้เมื่อเธอจำผู้โดยสารเก่าของเธอที่ตอนนี้นั่งข้าง CEO คุณทอมสัน โฮเวิร์ดเริ่มอย่างจริงจัง ผมได้ตรวจสอบหลักฐานที่สำคัญของบพฤติกรรมการเลือกปฏิบัติในเที่ยวบินวันนี้ได้รับการยืนยันจากบัญชีผู้โดยสารหลายรายและบันทึกการบริการของคุณเอง ใบหน้าของลินเซย์แดงขึ้น ท่านฉันอธิบายได้ ไม่มีคำอธิบายที่จะแก้ตัวสิ่งที่ฉันเป็นพยาน คามิลขัดจังหวะอย่างสงบ หรือสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นรูปแบบของพฤติกรรมที่คล้ายกันเมื่อเวลาผ่านไป โฮเวิร์ดพยักหน้า มีผลทันทีคุณทั้งคู่ถูกระงับรอการสอบสวน เมื่อพิจารณาจากหลักฐานที่มีอยู่แล้ว ผมคาดว่านี่จะส่งผลให้มีการเลิกจ้าง เควินเริ่มคัดค้านแต่โฮเวิร์ดยกมือขึ้น การตัดสินใจเป็นที่สุดแล้วเมริเดีย แนไลไม่สามารถและจะไม่ยอมรับการเลือกปฏิบัติในรูปแบบใดๆ ขณะที่ลินเซย์และเควินถูกนำตัวออกไปโฮเวิร์ดหันไปหาคามิล ผมจะดำเนินการตรวจสอบโปรโตคอลการฝึกอบรม และมาตรฐานการบริการของเราอย่างครอบคลุม คามิลพยักหน้า ฉันจะติดตามผลลัพธ์อย่างใกล้ชิดคุณริชาร์ดสันความเคารพไม่ควรขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้จักคนที่คุณกำลังรับใช้หรือไม่ในธุรกิจ และในชีวิต นิสัยที่แท้จริงแสดงออกในวิธีที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่น เมื่อเราคิดว่าไม่มีใครสำคัญมองดู หากเรื่องราวของคามิลเป็นแรงบันดาลใจให้คุณกดปุ่มสมัครสมาชิก และแบ่งปันความคิดของคุณในความคิดเห็นคุณกำลังรับชมจากที่ไหนวันนี้ จำไว้ว่าทุกคนสมควรได้รับความเคารพไม่ว่ารูปลักษณ์ หรือเพศบางครั้งคนที่มีอำนาจมากที่สุด ในห้องคือคนที่ถูกดูถูก